สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับผม Crazy Kornoni นะ อยู่กับเกม Hundred Soul นะครับผมก็เป็นเกมมือถือภาพสวยอลังการกันเลยทีเดียวนะบวกกับเกมแนวทำ combo สุดมันนะผมก็ มาในเวอร์ชันภาษาไทยกันแล้วนะครับ อ่ะก่อนหน้านี้ มันจะมีภาษาอื่นนะก็ช่างมันนะเป็นภาษาไทยจัดไป นะครับผมเป็นเกมแนว Action MMORPG แล้วกันนะ น่าจะเป็นงั้นเพราะ กด skill กันอย่างเมามันกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะไปดูระบบข้างในกันเลยดีกว่าครับ เอาครับเข้ามาสู่ระบบเกมภายในด้านในกันนะครับผมในอลังการภาพสวยนะนี่ก็ เครื่องยังป๊อกแป๊กแป๊กอยู่นะก็อ่าทำสวยได้ขนาดนี้นะครับนี่ไงอ่ะโอเคครับผมเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมก็ อื่นๆก็ยังแบบพวกยังปลดล็อกอยู่เนาะนะครับยังแบบไม่ได้เปิดอะไรมากมายอ่ะเราไปดูระบบการเล่นเกมกันครับไปที่ Battle นะครับผมซึ่ง เกมก็จะมีเนี่ย มีอะไรให้ มีรับวัสดุด้วยนะครับมีจริงๆมีส่งหาของด้วยนะ นะครับมีใช้ อ่าเบสสองตัวนะครับผมเบสตัวนี้มันจะเป็น กดผิดกันเลยทีเดียวเบสมันก็คือมันจะมาช่วยเรา ต่อสู้ด้วยนะแต่ว่าก็เลือกลงได้ ตัวเดียวนะครับอ่ะเราไปดูกันนะครับผมนี่ก็คือเป็นด่านๆนะครับผมก็เล่นเล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับจนแบบ ผ่านอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค นี่เริ่มกันเลยนะครับเราเตรียมตัวการต่อสู้ก็ได้นะครับผมก็กดเข้าไปครับผม เป็นระบบการจัดตัวละครนะครับก็ใส่ของมีเซตให้สามเซต นะครับใส่ของนู่นนั่นนี่นะฮะ โอเคก็อันนี้เป็นทีมที่ ดีที่สุดนะตอนนี้สำหรับผมนะโอเคนะครับผมอาวุธ นะครับ เกมนี้อ่า skill นะครับผมจะขึ้นอยู่กับอาวุธนะครับท่วงท่าอะไรพวกนี้นะประมาณนั้น นะเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วครับผมตัวเกมนี่ฮะก็แบบ กดเดินชิวๆได้เลยนะครับผมมี auto ให้ด้วยเป็น mini auto นะครับมันจะโจมตีอย่างเดียวไม่ใช้ skill ให้ กดโจมตีเลยฮุบเอื้อโอ้โห นะครับผมนี่อ่ะ skill อันนี้เป็น dash นะแล้วก็อันนี้เป็น skill ครับผมเนี่ย skill ที่ต้องมีนะครับนี่แล้วก็มี combo ต่อเนื่อง อ่าอะไรประมาณนี้ นะครับมุมกล้องครับผมปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ นี่ เปลี่ยนเอาเองได้นะหรือจะเป็น auto ไปเลยก็ได้นะครับ มันก็จะหมุนภาพไม่ได้นะเป็น auto ก็ได้เท่ดี นะครับบวกความใกล้ความไกลอันนี้ก็แล้วแต่ นะครับส่วน skill เนี้ยมันจะเป็น skill ของอาวุธที่เราถือ ประมาณนี้นะครับส่วนไอ้ skill เนี้ย มันจะ combo กับ skill skill นี้นะครับผม งงไหม เดี๋ยวเราพาไปดู item อ่ะจะได้ไม่งงนะครับส่วนนี้ก็เป็น ตัวละครไอตัวเบ้เรา บอสมาแล้วครับผมไปเอาเบ้มา เฮ้ยชุบ ปึ้ม skill ครับผมจับพุ่มนะฮะ ออกแนวนัวนัวหน่อยนัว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 โอ้โห อะไร อะไร นี่ นี่เป็น skill ของดาบไอไอ อาวุธที่ถืออยู่นะครับผมลอยขึ้นไป อ่าแล้วก็กระแทกลงกับพื้นนะฮะอะไรประมาณ เป็น skill เฉพาะเลยนะของ item ไอไออาวุธนี้นะครับ จบแล้วเรียบร้อยพอไหม ไม่เข้าใจก็ไปเล่นเอาเอง <laughs> หยอกหลอกหยอกก็คือมันจะเล่นง่ายนะครับไม่มีอะไรยากมากมายนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะส่วนพวกนี้ก็แบบตั้งค่าทีมอัปเกรดอาวุธสหาย อัปเกรดของพวกนี้ได้นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับผมเรามาดูกันอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ ทางด้านซ้ายมือเรานะการพิชิตชัยนะครับก็คือเป็น คล้ายๆมาลุยบอสนั่นแหละ เออนะครับมันมีทั้งยากทั้ง นรกอะไรประมาณนี้ นะฮะ โอเคแล้วเราเข้ามาดูกันอีกสักนิดหนึ่งแล้วกัน นี่ นะครับเนี่ยครับผมเป็นบอสนะครับประมาณนี้เลยก็ มันจะมีการแนะนำการโจมตีด้วยนะครับเราสามารถกดอ่านได้ว่ามันเป็นจุดอ่อนของบอสนั่นแหละ นะครับเมื่อเห็นดวงดาวสีแดงมันคือจุดอ่อนอะไรให้โจมตีไป นะครับได้ของนู่นนั่นนี่ตามนี้นะฮะสามารถกด boost รางวัลได้ด้วยนี่นะครับ กด boost ของรางวัลได้มันจะเพิ่มขึ้น ทุกอย่างจะเพิ่มขึ้นนะครับของเอาไว้แบบหา หาลง ไปหาของมาอัปเกรดอาวุธนะครับผมหรือตัวละครเรานั่นแหละนะครับซึ่งพลังไม่ถึง ตัดไป <laughs> สู้ไม่ได้ เอาไปครับผม let's go มาแล้วก็ผมไปครับผม อย่างตัวเนี้ยนะฮะอันนี้จะ สู้ยากนิดหนึ่งมันต้องใช้อันนี้เลยอ่ะเออครับผมเคยใช้อาวุธเกิดแล้วไม่สู้ไม่ได้ นะครับวิธีเล่นก็นี่เดี๋ยวอันนี้บอกคร่าวๆแล้วกันเอาให้พอจะผ่าน อ่ะก็ควรไปไว้ก่อน โมโหโมโหเยอะอ่ะมันมุดแล้วมันมุดแล้วใช่ไหมครับเรากดตัวนี้เลยเพิ่มแล้วก็กดหลอดไป นี่พลังจะได้เยอะมาก นะครับ เออแค่นั้นเองใช้ผู้ช่วยตัวอื่นก็ไม่ได้นะต้องเป็นตัวนี้นะครับผมผมก็ไม่ไม่รู้วิธีผ่านเหมือนกันนะนอกจากใช้แบบเนี้ย <laughs> ใครดูก็บอกด้วยนะฮะ มึนมึนมึนไปรอ skill เสร็จ เดี๋ยวเรามันขึ้นมาแบบนี้ฮะ ผมเพิ่งใช้นะอ่ะให้มันมุดละ ไปละให้มุดแล้วมุดแล้วก็หวดครับ แล้วมันก็ยำ อ้าวไม่ดีแล้ว ยังไงต่อยังไงสิ ปีบมุดดินแล้ว ขึ้นเลย อือหือ มุดอีกแล้วใช่ไหม หัวดิครับหัวดิครับมีกด auto ไปเลยก็ได้นะ มีจุดฟันอย่างเดียว ไม่ใช้ skill ให้เลยนะครับผมตอนนี้ต้องระวังด้วย มา ไหลอะไรโอ้โหโดนอีกแล้วโอ้ หัวดิครับ หมดอีกแล้วหมดอีกแล้ว หมดอีก แล้ว ไม่เรียบร้อยครับผมก็ ประมาณนี้ครับเพื่อ สู้พวกบอสเอาไว้หาไอเทมมาอัปเกรดตัวละครนะครับ อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้ เรวินสิบเก้านะครับผมโอเค ไปอ่ะเรามาดูระบบอื่นๆกันต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับผมก็ มาทางด้านอ่ะขวามือเราก่อนเลยแล้วกันนะครับด้านบนครับผมก็เป็นพวก แจ้งเตือนนู่นนั่นนี่นะครับมารับรางวัล ต่างๆนะครับผม นี่เห็นไหม รับรางวัลก็ตรงนี้นะครับ จริงๆก็อย่าลืมมาทำภารกิจนะครับผม ก็มันได้ของรางวัลนั่นแหละนะครับไม่ได้มีอะไรมากมาย นะฮะ โอเค อ่านะครับผมต่อเนื่องกันเลยนะครับก็เป็นพวก อะไรเนี่ย เจอกันที่โลกอ๋อเป็นระบบ อ่าอันนี้ก็มาทำด้วยนะ เป็นอะไรก็คงทำแล้วแหละนะครับผมตั้งค่าทีมครับผมไป ตั้งค่าทีมเรานะครับเราสามารถเลือกอาวุธลงได้นะครับก็อันนี้มันเยอะสุดอะก็อัพไปเยอะสุด นะครับเนี่ยนะ skill มันก็จะไม่เหมือนกันละ นะครับ grab อะไรเงี้ยอันนี้เป็นท่าจับทุ่มนะผมจะไม่ผิด นะครับ อ่ะอย่างค้อนนี่จะเป็น combo ฟาดตึมตึมตึมนะครับให้ศัตรูติด stun ตึงแช่แข็งแล้วก็ลุกทุบรัวๆอะไรประมาณนี้เนี่ยมันจะบอกหมด นะฮะส่วนนี้ครับผม Duelist นะครับก็ทำให้ลอยฮะ เตะเรื่อง stun ทำให้ลอยเออแล้วก็ ฟาดออกมาแบบเมื่อกี้นะครับ โอเค นี้ก็ไม่มีอะไร นะครับผมก็อัปเกรดกดเข้าไปเลยนะครับสามารถอัปเกรดได้ นะครับเนี่ยมันขึ้นใช่ไหมเราก็กดเข้าไป นี่ตีบวกปึ้งแค่นั้นเอง นะแล้ววัตถุดิบอะไรก็บวกไปนะครับไม่ต้องสนใจใครทั้งสิ้น แล้วก็มีลงอาคมด้วยนะไม่รู้ลงยังไงนะครับผมคงต้องมีของแบบนี้นะครับนี่ แต่ที่ไหนล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับอันนี้เป็น skill ที่ติดตัวนะครับของเสื้อนะ เพิ่มการต้านทานเอฟเฟกต์ลอยนะกลิ้งไปในเนี่ยท่ากลิ้งนั่นแหละเออนะครับเสื้อตัวนี้ มีเพิ่มมีเพิ่มนะครับ ก็ต้องตีบวกให้มันเป็นระดับขึ้นไปนะครับมันจะปลดล็อกนะครับ อาวุธก็เช่นเดียวกัน นะครับผม นี่อัปเกรดปึ๊บลงอาคม skill อ่ามี skill ให้อัพด้วยนะครับ อ่านี่มีอะไรเนี่ยกระโดดไม่สู้แทงอะไรทุกอย่างนะครับผม เยอะเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ โอ้ใช้ได้ นะครับ โอเค คาดว่าอาวุธน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวก็ไปดูในคอลเลคชันกัน นะครับ อัปเกรดอาวุธครับผมนี่ก็อัปเกรดให้ดูไปแล้วนะก็ไม่มีอะไรเนาะไปลองเล่นกันดู สหายนะครับก็คือเป็นเบสเรานั่นเองครับผม
矢の無駄だったわね。
ตอนนี้มีแค่สองครับผมเบสเรานะฮะ มี skill นะครับผมซึ่งเดี๋ยวก็ค่อยๆปลดล็อกนะครับซึ่งปลดล็อกอย่างไรนั้น จำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดมันต้อง มีมั้งปลดล็อกตามรางวัลในเรื่อง ใช่ไหมแล้วก็เข้าไปเล่นนะครับผมเข้าไปเล่นในเรื่องรางวัลก็จะมีพวกนี้ นะครับแต่พลังไม่ถึงนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
矢の無駄だったわね。
นะเข้าไปเล่นเข้าไปเล่นเพื่ออัปเกรดอะตัวละครนั่นแหละนะครับอยากเล่นตัวไหนก็เข้าไปตัวนั้น
矢の無駄だったわね。矢の無駄だったわね。
นะครับ เลื่อนขั้นครับผมก็ต้องมีของพวกนี้เป็นวัตถุดิบครับ skill ลับเช่นเดียวกันครับผมก็คงต้องใช้พวกนี้นะมาเพิ่ม skill นะครับ ยิงธนูทำให้โอกาสเป้าหมายลอยได้อ้าวงั้นก็สามารถ ทำ combo กับ skill ดาบคู่พวกนี้ได้นะถ้าทำให้เป้าหมายลอยได้นะ
ちょうど一杯やろうと
โอเค อุปกรณ์ของสหายนี่ก็มีให้ใส่นะครับ
手応えがないわね。出直して。
ちょうど一杯やろうと思ってたところだ。
โอเค ตัวนี้ก็เหมือนกัน ทำให้ลอยทำให้ลอยอะไรเงี้ย นะฮะตาตัวอื่นๆครับผม
よろしくお願いします、
นี่
セイビア様。
teleport นู่นนั่นนี่เป็น buff นะครับ
私に何
พวกตัวละคร
何
ภาพสวยอืม ใช้เล่นนะครับ <laughs> โอเค ไหนดูกันครับ
また。なぜ俺を。
อันนี้คืออะไร
どうぞよろしく。
นี่นะครับโอเคครับผมประมาณนี้นะนี่
かかってこいよ、ネズミども。
ภาพรวม skill ครับ ซูมได้ด้วยไหมอ๋อเป็นแนวตั้งเนาะ แล้วก็สถานที่นะครับก็หาได้จากนี่ โอเค อันนี้น่าจะเป็นการ เอาเป็นเป็นเป็นความเก่งของเขานะ stun เลือดออก แล้วก็ดาวอะไรไม่รู้อะไม่เข้าใจ ตามนั้น
かかってどうぞよろしく。
โอเคครับผม ต่อเนื่องกันด้วย Nova Stone นะก็อัปเกรดตัวละครนั่นแหละ โดยการที่กดจิ้มปั๊บแล้วก็กดอัปเกรดทั้งหมดไป เลเวลหกไปเลย ชึบเอาได้ปะอ๋อมันก็มีของตัวนี้นะต้องมีเพชรตัวนี้ เออนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะมันจะมีเป็นเกรด นั้นเกรดแปดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็ช่วยเพิ่มความสามารถของตัวละครเนาะ อืม โอเคคลั่งก็ไม่มีอะไร นะครับ ไอเทมนู่นนั่นนี่นะ ส่วนคิดอะไรไม่ออกครับก็กด quest ไปเรื่อยทำ quest ไปเรื่อยครับผมไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับอันนี้ยังไม่เปิดเลย ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับแล้วก็กิลเนาะ จอยกิลไปเลยนะครับ ได้หมด ถ้าไม่เต็มก็รับ เราๆนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวพาเข้าไปดูก่อน กิลก็จะแบบเป็นปราสาทเท่ๆนะฮะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ด้าน ซ้ายมือเรามีพรนะครับ สามารถเปิดใช้งานพรได้ อ่าไม่รู้ว่าเป็นนี้หรือเปล่ากดแม่งเลย โอเคครับผมเป็นเสียงเงินนั่นเองนะครับข้ามไปกันแพนโดราต่อเนื่องครับผม มันคือ
また来たのか？
อะไรมันคือการเปิด
物好きなやつじゃのう。
นะครับของขวัญ เปิดนี้แล้วกัน
うん。
ชึบ นี่ต้องใช้เพชรตัวนี้นะครับเปิดการจับปองอะ อะไรวะ มันคืออะไร ประดิษฐ์เลยครับผมมันคืออะไรก็ไม่รู้ มา อาวุธหรือเปล่าเป็นสร้อยคอนะครับก็เปิดมาเพิ่มประดิษฐ์นั่นเองครับผม
また来たのか？
อันอื่นล่ะ
物好きなやつじゃ。
หมดยัง เฮ้ย
うん。
อ่า
ここはわしが勝手に営んでいる工房じゃ。
ปลดล็อกสิครับ โอเคหมดครับผม อ๋อต้องเปิดเปิดให้หมดครับเนี่ย
ここはわしが勝手に営んでいる工房じゃ。
เป็นสองอันนะ ก็จะมีของรางวัล นะครับแล้วก็
なんじゃ、物欲しそうな顔をしよってからに。
สถิติ ในการ ในการใช้อาวุธใช่ไหมหรือในการดับเอาคนอื่นใช้เนี่ย โอเคครับช่างมันเถอะ
なんじゃ、
โอเคประมาณนี้นะเปิดกาชาก็คือตรงแพนโดล่าครับ
物欲しそうな顔をしよってからに。
ต่อเนื่องกันด้วย Collection ครับผมซึ่งก็เป็นการสะสม อุปกรณ์นะครับมารับรางวัลด้วย ได้ด้วยนะครับอาวุธหลักครับผมไป มีหลายขั้นนะครับมีหลายอาวุธ ด้วยกันนะครับ คอมโบที่แนะนำเนี่ยเขาบอกเลยคอมโบที่แนะนำนะครับ ก็เป็นหนังนะคอมโบที่แนะนำ นี่คอมโบที่แนะนำเขาบอกแล้ว อาวุธของฟอนนี่ อันนี้เป็นอาวุธต่างๆ ก็มีบอกนะครับอันไหนแนะนำกับใครอันนี้ไม่บอกนะครับ แต่ละอัน โอเค นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับส่วนอื่นๆก็เป็นพวกอาวุธรอง พวก มี combo ด้วย ก็เป็น combo แหละ มีปืนมีอะไรด้วย โอเคมีโล่ก็ลองดูแล้วกันเนาะ นะครับ พวกเกาะก็เช่นเดียวกันโอ้โห เปรี้ยว โอเคประมาณนี้นะครับ สหายของเราก็มาเก็บคอลเลกชันได้ด้วย มีแบบ มีแบบเซตอะจะบวกค่าพลัง นะ ก็เก็บไปเถอะนะครับ มอนตรงมอนเตอร์ก็มีนะเอาไปลองดูแล้วกัน ต่อเนื่องกันด้วย เราเพื่อนเกมนี้ก็เพิ่มเพื่อนได้ง่ายๆนะครับเนี่ยเพิ่มไปเลย ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ อีเวนต์ของเราก็เป็นพวก login ไม่ใช่เป็นพวกของรางวัลนั่นแหละ นะครับคิดอะไรไม่ออกเข้ามาที่อีเวนต์นะฮะ <laughs> ภารกิจครับผมรายวัน
遂行できるミッションをペルセ事務局からのプレゼントです。
นะครับนี่อันนี้ดูโฆษณาด้วย นะครับก็
ペルセ事務局からのプレゼントです。
เสียบไปแล้วทีเดียว
ペルセ事務局からのプレミッション完了おめでとうございます。ミッション完了おめでとうござミッション完了おめミッション完了おめでとうございます。
อันนี้ต้องเวทนะฮะดูดี นะครับผม โอเคครับผมต่อเนื่องกันเลยนะครับก็ร้านค้าทั่วไป
いらっしゃいませ。
นะครับก็เอาไว้ ลองดูแล้วก็ลองคนน้องกันนี้นะหรอ อืม เอ้าหินนี่
お買い上げ
กดซื้อเลยครับผมเพราะว่าเราแบบว่าเห็นอ่า
ありがとうございます。なかなかお目が高いですね。
มีการที่ต้องอัปเกรดด้วยกันนะครับร้านเงินสดครับผมอันนี้เป็น สายเติมตังค์นะไปเลือกดูนะครับ นะครับ เอาดี อัปเกรดดีครับ เฮ้ย มันเป็นทีหนึ่งอยู่เลยครับผม ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราเป็นทีสองครับเราจะปลด skill นี้แหละ นะครับ โอเคครับผมก็ไม่น่าจะมีอะไรนี่ก็เป็นพวก ตัวละครเราอะไรน้องสวยๆเลย อ๋อเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงได้นะครับก็คือสามารถตอนแรกๆคือเราจะ เนี่ยสร้างตัวละครได้ สร้างตัวละครได้โดยที่ เนี่ยปรับตัวผมมีแค่นี้แหละนะครับ นะฮะลองดูแล้วกันเนาะ โอเค ก็อันนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแค่เปลี่ยนชื่อนะครับอ่ะ setting เกมนี้ฮะ มีในเรื่องของการล็อกเป้าหมายไหมแสดงล็อกเป้าหมายไหมนะครับผม ควบคุมเรือบนหน้าจอนะครับนี่สามารถเลื่อนได้ไหม อย่างอ่าอย่างเฟี้ยว กราฟิกคือผมอันนี้สูงนะฮะกดสูงมากให้ดูแล้วกัน นะครับผมเพราะว่า มีเครื่องจะรับไหวหรือเปล่านี่ ชุดภาษาสามารถเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็เสียงภาพครับผม ญี่ปุ่นกับโคเรียน ประมาณนี้ จุดสูงมากมีเงาเงานิดนึง นี่นี่แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบนะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับไม่มีอะไรมากมายเท่าไหร่ก็ไปลองเล่นดูแล้วกันนะ ยังไงก็ฝากไลค์กด subscribe แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันครับผม ไป